สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่า อืม เป็นเรื่องที่ปนจะหงุดหงิดเล็กน้อยเนาะ คือก่อนจะไปกันต่อเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดนะครับ แล้วก็ อ่า เรียกว่าได้รับการแก้ไขแล้วเนาะ แต่ทีนี้หลายๆคนอาจจะพลาดไปไม่รู้นะครับว่ามันผิดพลาดยังไง อ่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันครับ ก็พูดถึงงานกาล่านะฮะที่จะจัดขึ้นนะฮะ แอดกิฟ
นะ
แอดกิฟมาหยิบกล่องแครกเกอร์อะไรตรงนี้ฮะ
กินทูน่า
อ๋อกินทูน่า
ต้องเตรียมความพร้อม
อ่ะ มาว่ากันต่อเรื่องงานกาล่านะฮะ
จะเล่าเรื่องน้องต้องฉลาดสุดๆต้องกินทูน่า
โอ้โห ซึ่งงานกาล่าเนี่ยก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะกิฟเนาะ
ใช่
อีกแค่ประมาณห้าวัน
ก็คือตรงกับ
ใช่ไหม อีกนิดเดียว
วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดแต่ว่า
ยี่สิบเจ็ดของบ้านเรา แต่ว่ามันคือ
เออ
ยี่สิบหก ของบ้านเขานะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยมันจะมี part หนึ่งเนาะที่จะมีรายชื่อศิลปินนะครับ แล้วก็
ใช
มี่รูปของศิลปินที่จะไปศิลปินศิลปิน
ศิศิลปินแล้วก็แบบให้ซื้อบัตรอะไรแบบนี้เออ
ถึงกับ เออ ถึงกับพูดไม่ชัดเลย ก็จะมี
มีอาซาบ
อาซาบล็อกกิ้ง
อาซาบ
อาซาบ เขาอ่านว่าอาแซบเหรอคนเนี้ย
ก็ก็เหมือนได้ยินว่าเคยได้ยินว่าเอแซฟเอแซฟอะ
แต่รู้สึกว่าเขาดังมากเลยนะ
ใช่ไอแซฟไอแซฟ
เห็นเห็น เห็นหน้าเขาบ่อยมากเลย
คุณเจบอบวิน
ใช่เจบาวิน
คุณกิมส์
กิมส์
ฟาเรลวิลเลียมส์
สวาลี โอ้โห
<laughs> อันนั้นใช่เหรอ
คือต้องขออภัยนะฮะ ถ้าไป
อืม
อ่า อ่านเขาเรียกว่า อ่านชื่อศิลปินคนไหนแล้วทำให้เขาขุ่นเคืองใจเลยแหละได้ได้ยินสำเนียงแอดเข้าไปเนี่ย
ถูกต้อง จนมาถึงคนนี้ที่เราคุ้นเคยมาก
อ่ะ ลิซ่า
ชื่อก็ใช่อะไรก็ใช่ แต่ทุกคนช่วยดูหน่อย
รูปเนี่ย รูปเนี่ยไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ เออคือ
น้องลิศมีเวอร์ชันนี้หรือเปล่า
จะบอกว่าคนละลิซ่ากันนะฮะ
อ่ะเนี่ย
คนละลิซ่าเลย
เหมือนเวลาที่เราหาแล้วจะขึ้นมาสอง lisa คู่กันตลอดเวลา
อ่ะถูกต้องก็คือเขาจะมี lisa ที่เป็นเจ้าแม่
เชียร์แปน
เจ้าแม่อนิเมะของ Japan หนึ่งคนซึ่งอันนั้นเขาเป็น
อืม อืม
lisa อนิเมะ คือเขาทำเพลงอนิเมะดังมาก
แต่เขาก็ดังมากในอนิเมะในวงการเขา
ใช่คนละ เขาเรียกว่าคนละวงการกัน
แต่คนนั้นเขาก็ go inter เหมือนกันนะ
อ่ะใช่ แต่ว่าคือถ้าเป็นเพลงอนิเมะนี่คือเขาเป็นแบบที่สุดของอนิเมะอะไรแบบนั้นน่ะ
อืม อ่ะพูดง่ายๆว่าคนละวงการอ่ะ แต่เขาดังจัดทั้งคู่
เออ
ทั้ง lisa ของน้องเราแล้วก็ lisa ทางนู้นด้วย
ซึ่งทีนี้เนี่ยพอมีการใส่รูปผิดเกิดขึ้นเนาะ อย่างทางบ้านเบสที่เป็นฐานแฟนคลับของฝรั่งเศสเนี่ย
อืม เขินนะ
เขาออกตัวเลยนะ
เออ
เขามาประท้วงเลยนะ เขาบอกว่าเราขอแจ้งให้ทราบว่าคุณใส่ lisa ผิดในการจำหน่ายกาล่าเนี่ยในบัตรเนี่ย
โอ้โห ในในนามคนประเทศเดียวกันเขาน่าจะอายเหมือนกันนะ
อ่า นัก นักร้องที่คุณใส่เป็นคนญี่ปุ่น
อืม
เออ ช่วยแก้ไขข้อผิดพลาดของคุณได้ไหมขอบคุณ
แล้วก็แท็กทั้งทีวีฝรั่งเศส
อ่า
ทั้ง Google ฝรั่งเศ
แฟนทีวี Google เอฟ
ส
อาร์ คือแท็กหมดเลย
อืม
อิเล็กตรอนโปรโรเนี่ย
คือผู้ที่ร่วมจัดนู่นนี่นั่น
อ่า แท็กหมดเลย เขาบอกว่าเราขอแจ้งให้คุณทราบว่าคุณได้ใส่
ปึ๊บ
lisa ผิด
ผิด lisa
<laughs> ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย อืมเขา อืมมันไม่น่าผิดนะกิฟ
คือเชื่อไหมว่าคนที่
ใช่ป่ะ
ทำเพจหรือลง detail ตรงเนี้ย ทำด้วยความไม่ใส่ใจ
เขายังไงอ่ะ เออ มันน่าจะเป็นการไม่ใส่ใจคืออ่ะลิซ่ามีชื่อลิซ่าเหรอ
ทำด้วยความไม่ใส่ใจ
พิมพ์ลิซ่าใน Google แป๊กแป๊กแป๊กเจอรูปนี้เอาเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ
เพราะสังเกตดิรูปเนี้ยมันเป็นรูปเขาเรียกว่าระยะไกลด้วย
เออใช่
มันเป็นเหมือนมันไม่ใช่ medium shot ด้วยนะ
คือถ้าดูในรูปจากคนอื่นๆเขาอะก็จะเป็นแบบ portrait กันหมดเลย
หน้าชัดๆเลย เออ
เห็นกันชัดๆ ไม่ไม่ใช่ครึ่งตัว
close up
เรียกว่าเห็นหน้า close up เลยเออ
เออแต่อันเนี้ยมันเกิน
ไม่ใช่ portrait ด้วย
medium medium shot อู้ medium
โอ้โหมีเดียมกันแล้ว อ้าว อย่าเพิ่งหลุดภาษาสิแอดเกฟเราอยู่ฝรั่งเศส
นี่ขนาดเพิ่งกินทูน่านะเนี่ยได้แค่นี้เลย
ปะโทใช่มันผิดแบบว่าผิด
มันผิดนะอีลานะ
มันผิดเกินไปนะ
คือถ้า
บักคำน้อย มันบ่ใช่เด้ดิ
บอชายเด้อ
เออ
คือถ้าเกิดว่าเขาใส่เป็น close up อาจจะมีสติสตังค์รู้ว่าเนี่ยไม่ใช่ แต่เนี่ยลิซ่ารูปเนี่ย คุณลิซ่ารูปเนี่ยดูไกลๆก็ดันมีผมหน้ามาหน่อยๆปะแต่แอปเปิลดูดิ
เออ ไม่เหมือน เขาคนละแนวกันเลยอันนั้นเขาญี่ปุ่น
อ่ะ เออ
หน้าคนละแบบกัน แต่คือจะอยากจะที่อยากจะพูดก็คือ
ไม่น่าพลาด
โอ้โห งานใหญ่ด้วย
ใช่
แล้วถ้าถ้าคือถ้า search แฮชแท็กลิซ่าอ่าในทวิตเตอร์อ่ะ คือเดือดมากนะลิซ่าเราเนี่ยลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ย
แล้วมันพีคไปกว่านั้นก็คือ
คนพูดถึงงานนี้เยอะมาก
น้องเราเพิ่งจะไปเดินเคียงคู่กับท่านภริยา
อ่ะหมายเลขหนึ่งอ่ะ
แล้วเขาก็คือคนตรงนั้น มันคือแบบ
คุณไม่ดูข่าวเลยเหรอครับ
ไม่ใส่ใจอ่ะ
มันคือการผิดที่ไม่น่าอภัย
อืม
คือจะบอกว่า
คือเหมือน search ลิซ่า L I S A
เจอปุ๊บเอาเลย
อาจจะเดินเซฟโพสปักปัก
ไม่แต่ถ้า search lisa lisa เราก็ต้องขึ้นเหมือนกันนึกออกปะลิซ่าแบ็คพิงค์อะขึ้นเยอะกว่าคุณลิซ่าญี่ปุ่นอีกจริงๆแล้วอะ
นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ใส่คำว่า Blackpink ด้วย
ลิซ่าเฉยๆเลยแล้วเจอรูปรูปนี้เอาเลย
ลิซ่าเฉยๆเจออะไรก่อนคือเอาเลย
ไม่แต่จริงความโอ้โห
แล้วภาพไม่ชัดด้วยนะ
ภาพแตกอยู่คนเดียวถ้าเทียบคนอื่นเขาอะดูดิ
โอ้โห เนี่ยไล่ออกดีกว่ามั้ง
มันเป็นความผิดพลาดที่น่าโมโหตรงที่คือ
ฮะ โทรไปหาคุณเฟสดิ
ลูกพี่เหรอ
เอาไปบอกบอกลูกพี่ดิ
ท่านไม่ว่างท่านได้รับงานใหม่มาเยอะ
ว่า แล้วรู้ได้ไงว่าคนทำรูปไม่โดนเด้งไปแล้ว
เรียบร้อยคุณเฟสส่งไปละ
โดนย้ายไปแล้ว
ชายชุดดำใส่แว่นไปละ
โอ้
คุณเฟสบอกทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
โห อุ้มเหรอ
อุ้มอุ้มอุ้มเขาเดินอาจจะเมื่อย
โอ้โห แรง อะแอดป้อย
ไม่แต่เอาจริงๆแอดกิฟเดี๋ยวก่อนหยุดตรงนี้ก่อน
ฮะ โอ้โหเบรก
จะบอกว่าชื่อเสียงน้องในปัจจุบันน่ะ มันมันเขาเรียกว่าล้นหลามสุดๆแล้วนะ
เออ
คือมันไม่ควรผิดพลาดเลยสักนิดเดียวคือแบบ
ไม่
ไม่รู้จักลิซ่าเหรอ
คือคนเบื้องหลังอะ เราไม่รู้เนาะว่าคนที่ทำงานข้างหลังเขาคือใคร
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
อะไรยังไง อยู่ในสภาวะไหน
เขาตั้งใจปั่นให้เป็นกระแสไหม
ยังไง เออ มาผิดที่น้องเราคน เดียว
black market ป่ะ ตลาดมืดแกล้งใส่ลิซ่าผิด
ไม่
เพราะถ้าอ่ะสมมติแอดกิฟนึกภาพนะใส่คนอื่นผิดปุ๊บ
อืม อืม
ก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึง
อืม
แต่ถ้าใส่ลิซ่าผิดเนี่ย
อืม
คนมหาศาลที่จะถาโถมเข้าไปว่าเนี่ยผิดลิซ่า
<chuckles> อืม
มันก็ แม่มันก็น่าคิดนะว่าเป็นการโปรโมทแบบตลาดมืดหรือเปล่า
แต่เชื่อไหมว่าถ้าเรื่องนี้
หรือมันแค่เกิดจากความสับเพ่าเฮงซวย
สับเพร่าแหละ ถ้ารู้ถึงผู้บริหารเนี่ย อันนี้เป็นความผิดพลาดที่
โอ้ไล่ออกได้เลยอ่ะ
ใช่ เพราะว่าการที่ชวนทุกคนมาเนี่ย ทุกคนเขามาคอนเสิร์ตการกุศลนะ
ถูกต้อง
เขาให้เกียรติงาน เขาให้เกียรติการช่วยเหลือเด็กๆในประเทศของคุณแต่คุณทำแบบเนี้ย
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
มัน มันเท่ากับคุณไม่ให้เกียรติศิลปินอ่ะ
เสียหายอ่ะเออมันเสียหายอ่ะ
อืมคุณจะมาประมาทแบบเนี้ย ไม่ได้ไง
เนี่ยเหมือนคุณเจบาวินเนี่ย ถ้าเอา
ใส่เป็นไรเนี่ย เหมือนเลยนะ เหมือนเหมือน
เนี่ย
เหมือนอีกคนที่แอดชอบฟังอ่ะ ใครนะ
อ่าที่ที่ร้องเพลง Unholy อ่ะ
เออที่
แซมสมิธอ่ะ
ที่มาขี่มอไซค์อยู่บ้านเรา
อ่าถ้าเอาแซมสมิธยัดโป๊ะเข้าไปเนี่ย
เหมือนเลย
เออ อันนี้ยังเข้าใจได้เห็นไหมเขาหัวทองเหมือนกัน
เออ
หน้าตาใกล้ๆกัน
<chuckles> แต่ถ้าใส่ดีเจสเน็กได้ไหม ไม่ได้
ก็กระได้อีกอะ
เฮ้ย หน้าคนละทรง
<laughs> มีความ มีความคล้าย เหมือนถ้าคุณเอาเนี่ยเนี่ยคุณล็อกกี้เนี่ยคุณเอาสนูปด็อกโยนเปี้ยงเข้าไปอย่างเงี้ย
<chuckles> อ่า อ๋อ
อ่า แล้วเนี่ยอย่างอย่างอย่างคุณพาเรลเนี่ย
อ่ะ
ถ้าเอาลูกชายวิลสมิธยัดเข้าไปเนี่ย ก็ยังได้ใช่ป่ะ
เออ ใช่
เออ แต่อย่างลิซ่ากับลิซ่าคือหน้าเขาคนละโทนกันเลยไง
มันยังไงอ่ะ
ไม่ได้มีความใกล้เคียงแต่อย่างใด
อืม แล้วก็
ไม่ใกล้เลยอ่ะ
สิ่งเดียวที่เหมือนกันคือคนเอเชียเหมือนกันและชื่อเหมือนกัน
คือชื่อ แล้วจริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าการสะกดคำว่าลิซ่าเห็นป่ะ
อืม
คือลิซ่าญี่ปุ่นอ่ะเหมือนเขาจะเขียนอย่างงี้ป่ะ ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวใหญ่ แต่ถ้าลิซ่าเราจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ธรรมดา ก็ใช่ ก็คือน้องเขียนธรรมดาเลย
อ่ะแต่อันเนี้ยคือเขาตั้งใจผิดแม้กระทั่งชื่อเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
เขาไปเอา แสดงว่าเขาไปก๊อปของคุณลิซ่าญี่ปุ่นเลย
อ่าใช่
เพราะเนี่ยมันคือการเขียนลิซ่าชื่อคุณลิซ่าญี่ปุ่น
แบบคุณลิซ่าญี่ปุ่นใช่ป่ะสังเกตป่ะ
โอ้โห ผิดแบบเต็ม
ว่าฟอนต์น่ะ ก็คือเขียนคนละแบบ เนี่ยเขาเขาผิดแบบมหันต์เลยนะ
ๆอ่ะ หลังจากโดนประท้วงอะไปเป็นไงบ้างแอปเปิลอัปเดตหน่อย
แก้ดิ ก็แก้ดิ
ไหน <chuckles> หลังจากโดนอุ้มมาน่ะ
รออะไรอ่ะ หลังจากที่ชายชุดดำไปอ่ะ
ค่ะ แล้วคราวนี้ทาง Blackpink แฟนแฟนแฟน
ทางแบ็คพิงฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็บอกว่า พูดว่าฝรั่งเศสก็ได้
<chuckles>
ไม่ไม่ต้องแฟนหรอก
อะไรยิ่งกินทูน่ายิ่งแย่ ต้องกลับไปกินปลาทูละ
เออ เขาก็บอกเลยว่าไม่ต้องตกใจไป เพราะลิซ่าของเราจะยังอยู่ที่งานกาล่า
อืม <chuckles>
อ่ะ
แล้วครั้งนี้เห็นอะไรไหม เห็น เห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไหม
ฮะ
แก้ตั้งแต่รูปหนึ่งชื่อสอง
อ่า อ่าเห็นป่ะ
และลำดับสาม แอปเปิลเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม อันนี้ฉลาดเพื่อกินทูน่าเลย
อะไรเอ่ย
อ่ะให้เวลาคิด
เอามาเอามาไว้ข้างบนสุดเป็นคนแรก
เฮ้ ย นี่แย่งกินทูน่าปะเนี่ย
เออโธ
เฮ้ย
่
เธอรู้ได้ไงอ่ะ
รู้คือเปลี่ยนทุกอย่าง
โอ้โห
แล้วก็เอามาชูโรงเลย
แสดงว่าโดนอย่างหนัก
ไม่รู้มันโดนหรือมันเป็น black market ของเขาอย่างที่พูด
อ๋อ
มันอาจจะเป็นแบบ
ไม่ไม่ไม่งานการกุศลไม่น่าใช้ black market ป่ะไม่ได้ขายเอายอด
เอ อใช่
นึกออกมะ
ซึ่งถ้าเรามอง detail ลึกๆอย่างที่แอดพูดเนี่ยอาจจะติดตลกเยอะไปหน่อย
ไม่ใช่หรอก
แต่ถ้าพูดกันจริงๆแล้วถ้าแบบดูลึกๆอ่ะ รู้แม้กระทั่งตัวหนังสือคำสะกดลิซ่าที่ไม่เหมือน
เออจริง อันนี้จริง อันนี้จริง
อันนี้แอดสะดุดตาแต่แรกเลยว่าเนี่ยลิซ่าญี่ปุ่นแน่นอนเขียนอย่างนั้น เพราะลิซ่าเราไม่ได้เขียนอย่างนี้
ใช่ เพราะเวลาเรา search หาเราจะคุ้นว่าลิซ่าญี่ปุ่นเขาเขียนอย่างนั้นตลอดเพราะเราก็จะ
จะจะเขียนแบบนั้นจะเห็นอยู่
บางทีเรา search เนี่ยจะเจอคู่
คือ บางที search ลิซ่าทวิตเตอร์เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเหมือนกันคุณลิซ่าญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่
ใช่ เพราะฉะนั้น โอ้โห เนี่ย ถึงจะมีการแก้ไขแล้วก็ยังน่าโมโหอยู่
ก็ ไม่ต้องถึงมือผู้บริหาร เพราะเชื่อว่าแค่ลำพังเพจนี้นะ คนก็ตามเป็นแสนใช่ไหม
ใช่
และไหนจะแอดโป้ยรู้ไหมว่าทุกคนที่เป็นบ้านเบสลิซ่าแชร์โพสต์นี้ไปหมดนะ
อืม ใช่ก็ผิดซะขนาดนี้อ่ะ
แล้วก็ติดแท็ก เออ ติดแท็กไปถึงเจ้าของงานหมดนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ใช้เวลาไม่มากในการแก้น่าจะ
อืม แป๊บเดียวแป๊บเดียว
วันหรือสองวันก็ ก็รีบเปลี่ยน
ก็ ก็ถือว่านานละ
ก็งานเข้าแหละ
หลักวันน่ะ
เออ ก็ ก็ ก็นั่นแหละนะ
<sighs> อ่ะ ก็เล่าสู่กันฟังนะฮะ
อ่ะแล้วเปลี่ยนใหม่เป็นคุณอาแซฟล็อกกี้ขึ้นมาอันดับสองแล้ว
ฮะ ใช่ แล้วก็แซมสมิธอยู่อันดับสาม
นี่ นี่ทุกคนจะเรียงตามตัวหนังสือก็ไม่ใช่นะนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่แซมสมิธนะทุกคน แอดพูดเล่นนะ คุณเจบอลวินนะ เขา เขาคล้ายเฉย
เออ งงไปหมดละ
ๆเดี๋ยวบอกเฮ้ยไหนบอกแซมสมิธมาไม่เห็นมีไม่ใช่นะฮะ
เออ แต่ที่สำคัญน้องฤทธิ์เราไปนะ
บายยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิม
อย่ามาทำอย่ามาทำให้งงนะ ไม่ใช่คืนบัตรกันงงไปหมด
โอ้โห
อ้าวน้องฤทธิ์ไม่ไป
กลายเป็นงาน
เสียหายหนักมากนะ
อนิเมะแทนไปเลยทีเดียวนะฮะ
อืม
เออ
นี่หายเครื่องเขาไหม เขาใส่รูปไปนี่เลยนะ
บูการี
บูการีก็คือเป็นแบรนด์เก่าแก่ฝรั่งเศสเลยนะ
ใส่บูการี่เป็นบูการีรูปที่แบบไม่อัปเดตเลยอ่ะ ใช่ป่ะ
เอ้ย เขาถูกคนก็พอแล้ว อย่าไปให้เขาอัปเดตอีก
แหม ผิดได้ยังไงก่อน
คือไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ส่งผลกระทบแบบ ต่อภาพลักษณ์ของงานขั้นรุนแรงอ่ะ พูดง่ายๆ
ใช่ แต่ แต่มองอีก อีกมุมนึงก็ดีอ่ะ
เออ
เป็นการโหมกระแสให้คนสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วกันเรามองในแง่ดีเนาะ
อืม
แล้วก็มีการแก้ไขไปแล้วเราก็โอเคอะ แก้ไขแล้ว แล้วก็ขยับตำแหน่งน้องด้วยก็โอเค
แล้วแฟนๆฝรั่งเศสที่เขาไปรอแบบซื้อบัตรกันน่ะ เขาจอง เออ เขาเปิดจองบัตรตั้งแต่วันที่เก้าอ่ะ
อ่ะใช่
คือเขาต้องเข้าไปดู เขาต้องเข้าไปเห็นกันทุกคนอ่ะ
เขางงกันเลยอ่ะ
เอาไก่ตาแตกเลยดิคราวนี้
อะไรจองไปแล้วด้วย
เออ ยังไงก่อน
เออ อ่ะ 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 เดี๋ยวประมาณนี้ฮะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
พอไหม เราบ่นแค่นี้พอแล้วนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า